วันนี้มาขาย
ถ่ายลง
ขายของเก่านะคะ วันนี้มาขายกระดาษขายขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขายได้กี่บาทกันนะคะ
นี่ก็ใส่มาก็ได้มาเยอะแล้ว
แดดมันจะจ้าหน่อยนะคะ แดดร้อนมากที่นี่
ให้ข้างล่างเขาเอื้อนให้ เขาเอื้อนให้ป่ะ
ล็อกครับ
อ๋อพอดีขึ้นชั้นบนใช่ป่ะ
แล้วบอกร้านว่าร้านที่ว่าซื้อที่ไม้นี่บอกว่าของเก่ากระดาษ
โอ้แดดมันแรงมากมองไม่เห็นนะ เห็นแต่ตรงนี้แหละ เห็นแต่ลังกระดาษ
อ่า
มีซ้ำกับหลักครับมีเฮ็ดมันก็เป็นไปได้เนอะค่าขนส่งของเขา
นี่เราขายขวดนะจ๊ะนี่ขวดพลาสติกตั้งแต่พี่มาอยู่พี่ก็กินได้ขวดเท่านี้แล้วจ้ะ อยู่กรุงเทพไม่เคยซื้อน้ำกินเพราะว่าที่นู่นมันเป็นประปาแล้วเราก็กรองเอากรองกินได้ มาอยู่นี่กรองกินไม่ได้ค่ะ <laughs> สองกรองสองชั้นแล้วก็กินไม่ได้จ้ะ
กินได้ครับได้แล้วล่ะ
ไม่กรองสองชั้นแล้วต้มอีกรอบหนึ่งมันไม่อร่อยไงน้ำมันไม่อร่อย ตอนนี้ซื้อน้ำขวดกิน น้ำแพ็คกิน
เนี่ยนี่ก็บางบ้านก็เป็นแบบนั้นไปเลาะบ้านเขากินน้ำขวดใส่ตู้เย็นง่ายดีนะ
2 โลโอ้โหขวดแก้ว
แก้วโลละบาทนี่เนี่ยง่ายดีเราก็ต้องไปใส่ถุงบรรจุถุงด้วยแยกใส่ถุง
ตอนแรกว่าจะเก็บทิ้งนะ ตอนย้ายมาว่าจะทยอยเก็บทิ้ง แต่พี่ข้างบนเขาบอกว่าลังกระดาษเก็บไว้ เอาไว้ขาย มีคนมารับซื้ออยู่
โลละ2 บาทแพงมันก็ตามกลไกตลาดเนาะมีขึ้นมีลง
ค่าขนมหวานยายก็ ไปตลาดนัดก็ซื้อขนมหวานให้ยายกิน ไอ้โฟมเนี่ยต้องเอาออกมาป่ะ
อ๋อครับนี่ว่าผมเขาไม่ซื้อบางครั้งเราก็ไม่ได้เก็บละเอียดขนาดนั้นก็มี
เดี๋ยวไม่เอาเปรียบกัน
เจ้า
เนี่ย
อยู่กี่เดือนแล้วเนี่ยครับ
เดือนหนึ่งครบแล้วค่ะ
ครบเดือนแล้ว
<laughs> ขยะเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ อยู่ครบเดือนแล้ว
อ๋อแบบพยายามย้ายเขาคนของย้ายเข้ามามันก็ใส่เข้ามา
ใช่จ้ะ
หันเข้าถึงเขาซื้อเข้านำร้านค้าก็เป็นไปไม่ได้
จ้ะถ้าเราขยันเราก็ออกไปขายเอง เราขี้เกียจเราก็รอเขามาเอาหน้าบ้าน เอาตัวถุงมันออกแล้วใช่ไหมจ๊ะเฮีย
เอาออกหมดแล้วไม่
สอง
ฝากไปด้วยเลย <laughs> ฝากไปด้วยเลยไอ้พวก
แล้วพี่จะไปทิ้งที่ไหนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่ไป
ผมต้องโรงพยาบาลนี่ที ต้องไปแยกใส่ถุง บ่แม่นว่าไปขายได้เลยนะ
ก็ไปแยก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขายกองนี้ได้กี่บาทนะจ๊ะ
ไป
ได้ 70 บาทค่ะ
จ้า 70 บาทจ้า
นี่ก็ทิ้งเฉยๆ ได้ค่ากับข้าว
จ้า ดีกว่าทิ้งเฉยๆ นี่ได้ตั้ง 70 บาทนะ ไม่งั้นไปทิ้งถังขยะเขาเต็มอีก อันนี้กล่องที่พี่ขนมานะจ๊ะ ใส่ของย้ายบ้านมา จ้า วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ นี่ 70 บาทจ้ะ
บาท